คลิปนี้ถ่อยไม่เป็นที่น่าเอาเป็นแบบอย่าง และเต็มไปด้วยมลภาวะในหลาย ๆ ทาง และมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม มนุษย์ที่มีอายุน้อยขวบควรรอให้ตัวเองอายุ สิบแปด ปีก่อนรับชม ห้ามดูตอนกินข้าวและหลังเที่ยงคืนเด็ดขาด ทางเราไม่มีจุดประสงค์ก่อเกิดความรุนแรงใด ๆ ทั้งสิ้น และจัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
ไอบอดดวนโหด เริ่ม
เดี๋ยวต่อไอ้โคกูอย่าเข้ามายุ่งกู เฮ้ยไอ้ใครอะ
เต้นเดินเข้ามาหน่อย
เต้นหน้าสองเก้า เต้นซ้ายสองเก้า นั่นแหละ
พาติดตรงไปพาติด
นั่นแหละ พาสิบบล็อกพาสิบบล็อก
พาติดตรงพาติดตรง พาติดเดินตรงพาติดเดินตรง
เนี่ย
พาติดเดินตรง
เต้นตรงตรงชก
พาติดเดินตรงพาติดเดินตรง
เต้นตรง
เดินตรงข้างหน้า
เต้น
พาติดข้างหน้าสามเก้า
เต้นตามเสียงไปข้างหน้าสองเก้าเออนั่นแหละ ถอย
เฮ้ยตีกูหลุดแล้ว
เต้นมันขี้โกงดูไก่ อ๋อห่างกันหมดแล้วไก่อะ โอ้ยไฟ
พอพอพอ
ตากเขาบอกพอหน้าหี
บอดดวนโหดสอง
เริ่ม ไม่มีคนหนึ่งมีวุฒิไรแรงเลยเหี้ย
หัวแรงๆเลยพาสิทธิ์ เต้นเดินตรงเต้นเดินตรง
โอ้ย
ตัดหัวกู
เต้นเดินตรงต้นออก เออนั่นแหละเออนั่นแหละ
ยาก้าวซ้ายจังหวะนั้นก้าวซ้าย
ตรงยัดเต้นตรงเหยียบผ้าใบเดินตรงจนกว่าจะเหยียบผ้าใบ
เหี้ยอะไรโดนกูเนี่ย
อุ้ยเสียงคนต่อยกันกูมองไม่เห็น
อ่ะ
อุ้ย ใครวะ
โอ้ยติดชิโอ้ยฟันล่วง
พ่อตาย
ตีโดนตีโดนแล้ว กูโดนตีตีโดนแล้วพันจริงปะเนี่ย
พาติดตีพาติดตีพาติดหัวพาติดตรงหน่อยพาติดหัว
เหี้ย
พาติดตรงตรงแล้วหัว
เนี่ยบอก
ตรงแล้วหัวตรงแล้วหัวยะยะเลี้ยวขวา
ขวา
เอ้ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายแล้วตรงเลี้ยวซ้ายแล้วตรง
โอ้ยชิอีกแล้ว ติดคลิปบ่อยจัด
ยะหันหลัง พาติดตี
อุ้ย
โอ้ย
อาวุธมึงหลุด
ยะตรงจังหวะเนี้ยจังหวะที่มันไม่มีอาวุธตรงไปมาถอยมาถอย เออนั่นนั่นแหละ โอ้ยติดชื่อ อืมเกือบแล้ว เล่นตรงขา เออมาวิ่ง
ไม่บอกทางกูมันเยี่ยมกันทำไมวะ
ยาตรงยาตรงยาตรง
ไปเลยมันตรงขนาดนั้นอ่ะ
ต้นตรงต้นหันหันซ้ายหันซ้าย
โอ้ยเกือบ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 อีกนิดเดียว
เออ
ตรงไปอีกตรงไปอีก ไม่ทันแล้วมันออกห่างแล้ว
ไอ้พัดสิ
เฮ้ยเสียงคนด้านหลัง
เฮ้ยต้นถอยหลังต้นถอยหลัง
ไอ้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 ไปที่ตามเสียงไปตามเสียงไป
เออ ต้นตรงเลยตรงยาวเลยต้น
ตรงยาวเลยตรงยาวเฮ้ยเฮ้ย อย่าใจเย็น
ต้นตรงต้นตรงต้นตรงไม่ใช่ถอยหลัง
เตินถอยถอย
ต้นตรงต้นตรงเลย
ไอ้ยี่เสียงตีน
โอ้ยเฮ้ย Rider Kick เนี่ย ได้อาวุธแล้วเออ เออ
มันอยู่ไหนโอ๊ย
เดี๋ยว นั่นแหละ ขวาขวาตามไปตามไป ตามไป ไม่ทันแล้ว เฮ้ยรับตังค์จะเตะ หวดเลยจ้าตรงหน้า
พาทีบมึงใช้ถีบดิ
ไม่ทันแล้ว
ใช้ถีบใช้ถีบ
พาสิทธิ์เราให้สิทธิ์เอง Rider Kick
แล้วเมื่อกี้ไปไหนแล้วอาวุธกู โอ๊ย ขอได้หรือยัง พอแล้ว
เอามามุม
กลัว
ยัง
กัน
แล้วกลัวแล้ว
อย่าลืมกดติดตามให้ช่องถ่อยๆของพวกเรา กดสิครับ กดหรือยัง ยังไม่กดอีก กดเถอะ ขอบคุณครับ